นี่ครับ สวัสดีครับน้องคิงสาม K Channel ครับ ผู้ช่วยเหลือมาแล้วครับ นี่ครับ ติดแล้วครับดินด่วน ทางก็จะช้ำๆหน่อยครับ นี่ครับ โอ้ น้ำแตกแล้วนี่
น้ำแตกเลยอ่ะ
น้ำแตกขึ้นมาแล้วครับนี่ โอ้ no
ตัดเลยดิเพิ่นตัดเลยดิ เพิ่นตัดหน่อยเพิ่นตัดหน่อย
นี่ครับ ดินด่วน
เพิ่นตัดหน่อยเร็ว
นี่ครับ นั่งแท่นเลยครับผม ทอทงก็เพิ่งขึ้นจากบ่อมาครับ อ้าว เล่นอะไรทอทง ดันตูดแล้วครับดินด่วน งานนี้ช้ำครับ ดินก็หนักด้วยครับ เหนื่อยป่ะ เหนื่อยไหม
เป็นไงครับ เหนื่อยอะ เดินทางผิดชีวิตเปลี่ยน อ๋อเลือกทางผิด ชีวิตเปลี่ยนนะครับ
<laughs> ไม่เป็นไรครับ ใบขับขี่ใหม่ครับ
ไปพีไปครับ
ต้องทำใจครับ จากประสบการณ์ที่ผมผ่านมาคือใบขับขี่ใหม่ต้องทำใจครับ
สองครั้ง สองครั้งแล้วเนี่ย
จมก่อนนะครับ
จงก่อนใช่ไหม
<laughs>
จะไปก็ไม่ดีนะเหนื่อย
จมบ่อยก็ไม่ดีนะ
ชอบปล่อยก็ไม่ดี
เพราะผมเหนื่อยแล้ว
โอ้อะไรก็ให้เทดินออก
<laughs> ดูครับ
โอ้แสดงเชื่อปลงจะรับจะได้หรอ
คันแรงครับคันแรง โอ้ no คันแรงครับ นี่ครับ
เอาพักเหนื่อยกันแล้วครับ
สภาพพื้นที่ครับ
วันนี้ก็พักเหนื่อยเอาเสียคิงไปเอารถมาวะ
ผมไม่ทางมันดีก่อนได้ไหม เอาทางดีๆก่อนได้ไหม
รอรุ่นรถพี่คิงเนี่ยเนี่ย
โอ้ยขายไก่ครับรถผมอ่ะ มันไม่มีทางไปแล้วนี่
มันไม่มีทางไปแล้วครับดู
นี่ครับ ติดกระโปรงอย่างนี้ครับดินด่วน
มาก็ติดมาก็ติด นอกจากเอาลูกรังมาลงครับ
นี่ครับ
คิงเป็นคนลูกรังมา
ภาพบรรยากาศครับ ตรงนี้มันก็น่วมแล้วว่ะป้อม น่วมแล้วป่ะดิ น่วมมากเลยครับ นี่ครับ ทำทางกันก่อนครับ
ต้องปล่อยไว้สักเดือนหนึ่งครับ แต่ว่าปล่อยไม่ได้หรอก
<laughs>
หายหมดงานหาย
หายหมด
ไม่ มันไม่หายหรอก คน
ไปเลย แสบหูจนเลย
เออดังมากครับแตรช่างเอียวเนี่ย หูยังแมงวีเต็มเลยมีมีมีอยู่เลย เกเรนะช่างเอียวนะ
อย่างนี้ต้องถอดฝาครอบวิ่งไหม
<laughs> ถอดฝาครอบวิ่ง
ถอดฝาครอบวิ่งดีกว่า
ทำทางก่อนนะครับ งั้นวิ่ง วิ่งไม่ได้งั้นวิ่งไม่ได้ครับต้องทำทางก่อน น่วมหมดแล้วครับ วิ่งจนดินแตกแล้วครับ
หนาๆเลย
ครบแล้วป่ะ บ้า โอเคครับพวกเขาจะทำทางนะครับ
โจโจจานโยยักษ์เดี๋ยว
ถ่ายคลิปให้หน่อยครับ
ผมจะขับรถไถดันนะครับ
เดี๋ยวผมขับให้ครับ
โอ้นุ่นให้ช่างเอียวนุ่น โอ้งานเดียวถ่ายกันสามสี่กล้องนี่ก็ตายลงเหมือนกันอีก
ถอยเหยียบตะแก่ซะเนาะเมื่อวาน
คนละเหลี่ยมวะคนละมุม
ใช่
เดินคู่กันไม่ได้เลย
ถอยเหยียบตะแก่นะ
ทำทางครับทำทางครับ
ถอยเหยียบตะแก่นะเหยียบกล้องไม่ถ่ายนะถอยเหยียบตะแก่นะ
โอเคครับ จะเอารถมาครับครบแล้ว โอครับ โอ้ครับจอดไกลกว่าเขาเลยครับ ถึงคิวแล้วครับถึงคิวแล้ว ขึ้นรถแล้วครับ <coughs> นี่ครับก็ทำทางกันก่อนครับ <coughs> ตอนนี้ผมก็อยู่บนรถครับเนี่ย บรรยากาศก็มีแต่ป่ามันป่าอะไรครับ ปูทางครับงั้นวิ่งไม่ได้ครับ ดินด่วนจมเมื่อกี้เองครับ เอาดินขาวปูเลยนะครับนี่ นี่ครับ ต้องวิ่งปูขอบขอบคันนาครับ ทายหน่อย คุยด้วย ถอดธงครับไปรับบัตรคิวเลยครับ ดินขาวต้องจกลงไปลึกหน่อยครับอ่า ล้วงไปลึกหน่อยครับจึงจะได้ดินขาวครับ โอเคครับเต็มแล้วครับ ถอยเทนะครับ ถอยเทตรงนี้แหละครับทำทางไปครับ นี่ครับเทเสร็จแล้วครับเทตรงนี้ครับ นี่ครับเททางนะครับ รอยจมครับ สวัสดีครับ
ครับ
เอาแตงมาบริจาคแล้วครับ เอาแตงมาบริจาคบ่
ฮะ
เอาแตงมาบริจาคบ่ครับ เยี่ยมครับแจ๋วแจ๋วจ่าจานยอยักษ์
มาจากยายักษ์ครับ
<laughs> นี่ครับ นี่เจ้าของนาครับ นี่ครับดินด่วนก็จอดร่มครับไม่ไหวครับ จมตะกี้เลิกวิ่งเลยครับ นี่ครับหลุมดูครับหลุม ทางก็จะโหดร้ายมากครับสำหรับรถ งานเข้าครับ เฮ้ยทำไมไม่ดันตูดวะ โอ้ ดัง มิดเลยครับมิดเลย นี่ครับต้องปูหนาๆงี้ครับอ่า มันจะได้ไปได้ครับ น่าจะคนละสองเที่ยวน่าจะไปถึงจุดมุ่งหมายครับ ดินขาวครับดินขาว คิวตาโอครับ คนละสองเที่ยวน่าจะไปได้ครับ สระก็จะลึกลึกหน่อยครับ นี่ครับดินกะทิแล้วครับ ครับบริเวณสระแค่นี้แหละครับ โอเคครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอ่า ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง คิง สาม เค Channel ครับอ่ากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับอ่า